สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิธีการทำท่า illussion กับเสานะคะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะคะ ท่า illussion ถ้าเราทำถูกวิธีนะคะ เนี่ย นะคะ ท่า illussion นี่เราเรียกว่าเป็นท่า dance transition นะคะ เราจะใช้ต่อท่า pole อย่างเช่นพวก spin หรือว่าพวกท่าเต้นต่างๆนะคะ เป็นท่าที่ค่อนข้างสำคัญ นะคะ อย่างนั้นเรามาเรียนวิธีการทำท่านี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะยืนอยู่ข้างเสา อย่าชิดไปนะคะ และอย่าห่างไป แขนในของเรานะคะจะเริ่ม ต่ำประมาณลำดับไหล่ นะคะ ทีนี้ขานอกของเรางอนะคะ แล้ว stretch ออก ทีนี้ stretch ออกแล้วนะคะ ขาในเราต้องงอด้วย ทีนี้เราจะไม่ turn in นะคะ turn out นะคะ เปิดเข่าออกนะคะ ย่อให้ต่ำ ทีนี้มือของเราแล้วแต่นะคะ จะจับเป็น grip ธรรมดา หรือว่าจะจับเป็น cup grip ได้นะคะ แล้วแต่ว่าถนัด ทีนี้ทิ้งเท้าไว้บนพื้นนะคะ อย่ายกเท้าขึ้น stay low นะคะ ทีนี้เราจะไม่โน้มตัวไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะคะ ทุกอย่างอยู่ตรง ขาเราก็อยู่ตำแหน่งเดิม ทีนี้เราจะต้องดึงตัวเราออกไปด้านข้างนะคะ เหมือนกับว่ามีแรงอะไรที่พยายามดึงเราไปด้านข้าง แต่ทีนี้เราไม่ปล่อยมือ นะคะ เวลาเราอยู่ท่านี้แล้ว แล้วเรา stretch ไปด้านข้างนะคะ ตัวเรา เราจะค่อยๆ pivot บนขาในนะคะ so from here slowly นะคะ งอลง ขึ้น แล้วหุบเท้า นะคะ จากท่านี้เราสามารถ add ท่าอย่างอื่นได้อย่างเช่น การหมุนนะคะ หรือว่าถ้าเราฮุกอยู่แล้วเราอาจจะก้มลง หรือว่าทิ้งตัวไปด้านข้าง แล้วแต่นะคะ อีกครั้งนึงนะคะยืนอยู่ข้างเสา ตำแหน่งมือให้ต่ำ ทีนี้ ย่อขาในนะคะ turn out stay low ทีนี้ stretch ไปด้านข้างนะคะ แล้วก็ pivot บนเท้าใน again down and up และนั่นคือวิธีการทำ illussion ค่ะ ขอบคุณค่ะ